พูดถึงเรื่องของวัดวาอารามใหม่พาคุณผู้ชมนะคะ ไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่าค่ะ พาไปสองที่เลยคุณผู้ชมค่ะที่แรกก็คือวัดธรรมปัญญารามบางม่วงนั่นเองนะคะ ที่อยากจะพาไปที่นี่เพราะว่าถือว่าเป็นวัดมหายานวัดแรกค่ะ
ครับ
แล้วก็วัดเดียวเลยของจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งวัดค่ะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปที่วัดท้ายน้ำหรือว่าวัดเก่าของหลวงพ่อเงินนั่นเองค่ะ
วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง เป็นวัดมหายานวัดแรก และวัดเดียวในจังหวัดนครปฐม เราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะ พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้า หรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้ เป็นพระประธานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปางขัดสมาธิภาวนา พระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ ต้องมากราบมาไหว้ขอพรนั่นก็คือ องค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิม พระแม่กวนอิมปางเสวยสุข ซึ่งองค์พระพักตร์มีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมี สวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทย มรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ได้เปิดให้สักการะบูชา พระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุข อิริยาบถนอน สวยที่สุดในเมืองไทย ใหญ่ที่สุดในโลก มรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักการะเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิต ห้ามพลาดค่ะ ในวันหยุดแบบนี้ ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหน ขอเชิญมาไหว้ขอพร ขอโชคลาภองค์พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวรกวนอิม พระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษฐ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรม เป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์ คือการนอนยิ้มอย่างมีสุข ขอเชิญชวนคุณผู้ชมได้มาร่วมสวดมนต์ขอพรทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ โดยมีพระเณรกว่า ห้าสิบ รูป ร่วมสวดมนต์เพื่อเสริมพลังบุญบารมีค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักครั้งหากหวังเสวยสุขณวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ ช่วงเช็คอินที่วัดวันนี้เรามีบุญมาฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการกันค่ะอิ่มบุญสุขใจได้รอยยิ้มในงานบุญหล่อพระประจำทิศแปดทิศเพื่อนำไปประดิษฐานรอบอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งได้จัดขึ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ได้จัดให้มีการเททองหล่อพระอรหันต์ทั้งแปดทิศประจำอุโบสถของวัดไทยน้ำของเราและโดยเฉพาะญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพทั้งแปดองค์เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันบูชาพระอรหันต์ทั้งแปดทิศเพื่อประกอบในอุโบสถของเราที่กำลังบูรณะกันอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะในการบูรณะอุโบสถหลังนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นสะพานบุญแก่ญาติโยมที่จะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพพื้นอุโบสถหลังคาอุโบสถช่อฟ้าใบละกาหรือว่าพระประธานในอุโบสถญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมบูรณะอุโบสถของวัดไทยน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินนี้ก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันทุกเวลาเพราะเหตุว่าในการละครั้งหนึ่งนั้นวัดท้ายน้ำนั่นเป็นวัดที่น้ำท่วมพอสมัยก่อนนั้นถึงปีครั้งนึงเนี่ยน้ำจะท่วมครั้งหนึ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุโบสถไม่ว่าจะเป็นกุฏิถ้าไม่ยกพื้นก็จะโดนน้ำท่วมทุกปีบางปีก็ถึงพระประธานทำกิจกรรมของสงฆ์ไม่ได้เดิมเดิมก็คือสร้างด้วยไม้ไม้รอบๆข้างก็ทรุดลงมากระเบื้องก็ไหลตามกันลงมาทำให้ในช่วงระยะนั้นทำกิจกรรมของสงฆ์ไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้อาตมาจึงได้มาบูรณะอุโบสถหลังนี้ให้มันดีขึ้นการสร้างอุโบสถเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนปรารถนาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เป็นแหล่งที่ผลิตพระสงฆ์ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ต้องอาศัยอุโบสถบุญกุศลอันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลที่หาได้ยากเพราะว่าในการสร้างอุโบสถนั้นมีบุญอย่างมหาศาลญาติโยมก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยความปีติยินดีในการสร้างอุโบสถหรือบูรณะอุโบสถสืบต่อไป
มหาบุญมุ่งศรัทธาสู่บุญใหญ่ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะ ดิฉันลุงวิการอมรบุญสิทธิ์หรือทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์วัดท้ายน้ำมาหลายสิบปีแล้วค่ะ เพราะที่วัดของเราเนี่ยอุโบสถหลังเนี้ยสร้างมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วค่ะ หลังคาก็พัง เพราะว่าน้ำท่วมของทุกๆปี ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องบูรณะอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาค่ะ ในการที่พ่อแม่พี่น้องของเราที่จะทำบุญนะคะ เราก็จะมีบัญชีสร้างอุโบสถ หรือบัญชีบูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำของเราโดยตรงค่ะเพราะว่าวัดของเราถ้าได้เงินมาจะเข้าบัญชีวัดโดยตรงจะไม่มีบัญชีของคนอื่นเลย นอกจากบัญชีวัดเงินทุกบาททุกสตางค์ในครั้งนี้เราเอามาบูรณะอุโบสถทั้งหมดค่ะ ท่านที่มีจิตศรัทธา ที่จะมาร่วมทำบุญไม่ว่าจะมากจะน้อยอยู่ที่แรงศรัทธาของเราค่ะถ้าแรงศรัทธาของเรามีมากโบสถ์เราก็จะเสร็จเร็วค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะทางวัดของเราก็จะได้มีวัตถุมงคลมอบให้แก่ท่านซึ่งจะได้นำมาสมทบที่จะบูรณะอุโบสถของเราในครั้งนี้นะคะท่านใดที่สะดวกนะคะขอให้ท่านมาได้ที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มีใจที่เป็นกุศลที่จะร่วมสร้างบุญและร่วมบูรณะอุโบสถในครั้งนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ
วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธานประจำอุโบสถหลวงพ่อเงินพุทธโชติขนาดหน้าตัก หกสิบ นิ้วในวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไปสอบถามร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง สี่